ฟ้าใสมาอีกแล้วพี่น้อง หนูนาจะพาพี่น้อง มาเบิ่งวิธีการ อันบดอันโครงไก่นะพี่น้อง อันบดโครงไก่ไว้ให้หมาจะเฮาเลี้ยงหมาพี่น้อง เลี้ยงหมาบัดนี้เฮาสิไปซื้อทีละโครงก็บ่ไหวเนาะพี่น้องก็ซื้อมาเป็นถุงเลยจะซื้อมาเป็นถุงก็มาบดเอาพี่น้องมาบดไว้ จะมาบดไว้ให้เพิ่น คันใจอันถ้าเฮาบ่บดถ้าอันเฮาสิไปต้มให้เพิ่นเป็นโครงเลย เพิ่นก็กินบ่ดอกพี่น้องเพิ่นก็กินบ่ได้ก็ย้านนั่นติดคอเพิ่นเนาะจ้า เฮาก็เลยมาบดเอาไว้จ้ะพี่น้อง ซื้อมาเป็นถุงมาบดจ้ะบดแล้วเฮาก็ แยกไว้นะจ้ะแยกเป็นถุงเป็นถุงจะรองรับใส่ถุงไว้ แล้วก็แยกเป็นถุงเป็นถุงไปเข้าตู้เย็นไว้เนาะจ้าไปเข้าตู้เย็นไว้ เพื่อที่ว่าเวลาเฮาเอ่อเอามาอั่น ทำให้เพิ่นกินทีละถุงจะสะดวกสบายเนาะจ้า แต่ถุงนี้ได้อาทิตย์หนึ่งเด้อพี่น้องเนี่ยถุงถุงใหญ่ๆนี่จะได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์จ้า จะได้อยู่ประมาณหนึ่งอาทิตย์ อาทิตย์หนึ่งก็จะบดที่หนึ่งเนาะจ้าบดเก็บใส่ตู้เย็นไว้เลย เวลาเฮ็ดกับข้าวให้เพิ่น เฮาก็หยิบมาที่ทีละถุงเลยจ้ะ เอามาเป็นถุงๆเลยจ้ะพี่น้องเอามาเป็นถุงใหญ่เลยนะจ้ะ เอามาเป็นถุงใหญ่เฮาก็มาบดไว้เป็นถุงเป็นถุงจ้ะ มื้อนี้มาบดโครงไก่ ไว้ให้คุณหมาเนาะจ้ะเนาะเลี้ยงเพิ่นก็ฮักเพิ่น จ้ะเห็นบ่พี่น้อง ใส่ถุงเต็มก็มัดไว้จ้ะใส่ถุงเต็มก็มัดไว้ เฮาก็เอาไปเก็บไว้ในตู้เย็นสะดวกสบายในการ เอามาทำทีละถุงทีละถุงบ่ต้องมานั่งฟักนั่งบดเองเนาะจ้ะ ถ้าเฮาบ่บดเฮาก็ต้องมานั่งสับพี่น้อง แต่ว่าเฮาก็เลยใช้วิธีบดเอาเนาะจ้ะมันก็ละเอียด จ้ะเวลาเพิ่นมากินมันก็สิบ่ติดคอเพิ่นกินแซ่บกินนัวคักตั่ว ค่ะมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งบดโครงไก่ไว้ให้หมาเนาะจ้ะ เฮาสิมาสับก็บ่ไหวเนาะพี่น้อง เพราะว่าเฮาเลี้ยงหมา ก็อยากให้เพิ่นกินแซ่บๆ จ้ะพี่น้องสะดวกในการเก็บรักษาเนาะพี่น้องเนาะเอาเข้าตู้ทีละถุงเอามาเฮ็ดให้เพิ่น จ้ะบดบดโครงไก่ไว้ให้หมาเนาะจ้ะมื้อนี้มาบดโครงไก่ไว้ให้หมา ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งเด้อจ้ะถุงนี้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง ขอบคุณนะค่ะ วันนี้บ้านนาฟ้าใสหนูนา พาพี่น้องมาเบิ่งบดโครงไก่ไว้ให้หมาเนาะจ้ะมาเที่ยวชมเบิ่งจ้ะไว้ให้หมา อันเวลาเฮ็ดให้เพิ่นกินก็สะดวกสบายเนาะจ้ะเก็บใส่ถุงไว้เป็นถุงๆ ขอบคุณนะคะขอบคุณหลายนะคะที่เข้ามารับชมนำจ้ามื้อนี้บ้านนาก็ขออวยพรให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญเนาะจ้ะฝากเป็นกำลังใจด้วยจ้ะเด้อขอบคุณนะคะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้ะบ๊ายบาย เห็นบ่พี่น้องใส่ถุงไว้ใส่ถุงไว้สะดวกเวลาเฮามาเฮ็ดก็เฮ็ดทีละถุงทีละถุงจ้ะ